วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาดูพูลวิลล่านะครับที่อำเภอบางละมุงนะ นี่สวยมากเลยนะครับผมอยู่ที่บนโป่งมาบประชันนะครับผมนี่สวยมากนี่จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับผมนี่จะมีเนื้อที่เยอะมากนะครับผมแล้วไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าครับผมนี่ห้องต่อไปนะครับผมก็คือห้องน้ำนะครับผมนี่ห้องน้ำนี่ครับอ่างล้างมือนะครับ แต่งด้วยสวยหรูมากเลยนะครับผมแล้วก็จะมีอ่างน้ำด้วยนะครับผมอ่างน้ำซากุจินะครับผมนี่แล้วก็ทุกห้องนะครับผมจะมีวิวเห็นสระว่ายน้ำหมดเลยนะ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะนี่นะครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่านะครับ ห้องต่อไปนะครับก็คือห้องน้ำนะครับผมนี่คือห้องน้ำรวมนะ จะมีแค่ชักโครกกับอ่างล้างมือนะครับ นี่จะเป็นส่วนของครัวนอกนะครับผมนี่นี่จะเป็นครัวนอกนะครับผมมีตกแต่งสวยหรูดูฝรั่งมาก แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีห้องนั่งเล่นนะครับผมนี่จะมีโซฟานี่เราสามารถมานั่งทำ activity ตรงนี้ได้นะครับ ห้องนอนนี้นะครับผมจะเป็นห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะนี่ครับก็จะมีพื้นที่ใหญ่มากเลยนะครับผมแล้วเตียงก็จะใหญ่มาก ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ห้องที่สองนะครับผมก็จะเหมือนกับห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ห้องแรกนะครับผมนี่จะมีอ่างสกุชี่แล้วก็สามารถมองเห็นวิวห้องน้ำได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็อันนี้จะเป็นครัวอีกครัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นครัวไทยนะ นี่นี่จะเป็นครัวไทยนะครับ อยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์นะ ที่เขาจะมีไว้ให้นะครับผมซึ่งผมว่าดีมากๆเลยเราสามารถมา enjoy ตรงเคาน์เตอร์บาร์นี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนในห้องนึงนะครับผมอันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะ นี่ก็จะมีเตียงตรงนี้เลย นี่ก็จะไม่ได้ใหญ่เหมือนห้องนอนสองห้องนอนแรกนะครับผมแต่ว่าจะเห็นวิวสระว่ายน้ำเหมือนกัน แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับผมนี่ห้องน้ำในตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ไม่มีอ่างสกุชี่เหมือนห้องนอนใหญ่ทั้งสองห้องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะครับผมนี่ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะแล้วก็มีน้ำตกเทียมด้วยตรงนี้ อันนี้จะเป็นห้องเปล่านะครับผมแต่ว่าเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะ เราสามารถทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้ หรือว่าเอาไว้ไปทำเป็นห้องประชุมห้องทำ activity ต่างๆ ได้อีกห้องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ สอง หก สี่ ห้า หก ได้นะครับ